ปฏิบัติไป วันนี้วาระเวลามาถึงที่ถึงทางแล้ว การปฏิบัติของพระพุทธองค์ มันเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ ท่านปฏิบัติได้ด้วยจิตที่สูงส่งของท่านมาหลายภพหลายภูมิหลายกัปหลายอสงไขยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบุญบารมีของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเกิดผลให้ทุกคนได้มาพึ่งบารมีเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า นี่แหละวาระของเราติดตามพระพุทธพระบาทของพระองค์มา นี่แหละคือเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ เป็นทางแสงสว่างจะส่องทางให้ได้พบศรีอริยเมตไตรที่รอคอยอยู่ นั่นคือพระอาจารย์วัชริโต สายานารายณ์วตารนั่นเอง นัดหมายมาเกิดเพื่อสิ่งใด เพื่อชดใช้เวรกรรม เพื่อสร้างบารมีเพื่อสร้างบุญกุศลเพื่อลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างในคำครหานินทาทุกสิ่งทุกอย่าง คือการปฏิบัติของเราจะล้างสิ่งมลทินในจิตในใจ ล้างกายวาจาใจ ล้างทุกสิ่งทุกอย่างในจิตที่มัวหมอง ล้างทุกสิ่งทุกอย่างในจิตที่เป็นอกุศลเป็นอกุศลและจิตอยู่ในใจ หรือจะเป็นสิ่งใดที่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมเป็นเวรตามเผ่าพันธุ์ หรือว่าจะเป็นกรรมเป็นเวรสิ่งใดที่เกิดอยู่ในจิตอยู่ในใจ หรือการกระทำทุกสิ่งที่อย่างที่ผิดพลาดมา นั่นแหละรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มาล้างให้สิ้นในการปฏิบัติของเราในชาตินี้ คือขึ้นมาถึงศรีอริยเมตไตรแล้วขึ้นถึงเมืองของเก่าเมืองแก่ของเราแล้ว บ้านเก่าเมืองแก่ของเราที่อยู่เคยอยู่เคยอาศัย เป็นบ้านเกิดเมืองนอนมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติ เป็นอดีตชาติที่ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์แห่งนี้ ไม่ใช่แค่ภพชาติเดียว มันเป็นวาระกรรมเป็นวาระแต่ละภพละภูมิในชาติที่ขึ้นมาปฏิบัติธรรมในชาตินี้ เพราะรู้เรื่องสิ่งใดเกิดขึ้น มันจะได้มีบุญ มีบารมีในสิ่งนั้นๆในภพชาติต่างๆ คือบุญบารมีของบิดามารดา บุญบารมีของศรีอริยเมตไตรที่ติดตาม ทุกคนให้มาเกิดรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในศรีอริยเมตไตรที่จะจุติลงมาสร้างบารมี จะได้ติดตามพระองค์ท่าน ให้ไปถึงศาสนาที่ไม่มีเวรมีกรรม เราชดใช้เวรกรรม เราทำเพื่อสิ่งใดทำเพื่อลบล้างให้สิ้นสุดในเวรกรรมในการรบราฆ่าฟัน ในการปกปักรักษาเขตความบ้านเมือง นี่แหละคุณธรรมที่มีอยู่ในจิตในใจอยู่ในจิตของเราที่สร้างบารมีมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติหลายอสงไขยบุญบารมีนี้แหละจะช่วยให้เราเติบใหญ่ในชาตินี้ เติบใหญ่ด้วยจิต จิตนั้นก็คือจิตของเราที่เป็นเทพเป็นพรหมเป็นนางฟ้านางสวรรค์ลงมาจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ หลายภพหลายภูมิหลายชาติหรือจะเป็นสรรพสัตว์อันเป็นบางภพบางภูมิชาติ ที่เรายังสร้างบารมีไม่เพียงพอในการสร้างกรรมสร้างเวรนั่นเอง มันจะผิดพลาดด้วยสิ่งใดหรือ นั่นแหละคือการผิดพลาดด้วยจิตความโลภโกรธหลง มันไม่ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์ตลอดมาทุกภพทุกภูมิทุกชาติ อาจจะเป็นสรรพสัตว์เป็นสิ่งใดที่เราไม่หวังที่จะเกิดเป็นสิ่งนั้น นั่นแหละคือวิบากกรรม เราใช้ชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วย การเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ และภพภูมิน้อยภพภูมิใหญ่หลายอสงไขยมา นี่แหละคือการสร้างกรรมสร้างเวรมา หรือสร้างคุณงามความเป็นดีคือความดีที่อยู่ในจิตในใจ สะสมเป็นเสบียงบุญอยู่ในจิตในใจของเราหลายภพหลายภูมิหลายชาติถึงได้มีความรู้ได้มีจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ในวันหนึ่งที่จะหลุดจะพ้นจากบ่วงกรรมเวรกรรมที่ทำมานี่แหละคือการล้างกายวาจาใจนั่นเองศีลกายวาจาใจจิตบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตระลึกชาติได้ระลึกบุญกุศลบุญบารมีของพระคุณเจ้าเป็นข้ามือหัวที่เราจะได้รับใช้ในชาตินี้และสืบสานตลอดไปทุกภพทุกภูมิทุกชาตินี่แหละคือบุญบารมีที่เราสะสมมาเป็นเสบียงบุญจะไม่ลงไปที่ต่ำอีกต่อไปแล้วไม่เกิดการรบราฆ่าฟันอีกแล้วมีแต่จิตที่ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์มีแต่การให้อภัยทานมีแต่บุญมีแต่บารมีมีแต่เสบียงบุญมีแต่ชี้ทางส่องแสงสว่างให้ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตหรือดำเนินชีวิตร่วมบุญร่วมกุศลเป็นภาระทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติของเราสิ่งนั้นก็คือลูกหลานสายยานในวันข้างหน้าที่เราจะต้องศึกษาเล่าเรียนกับปู่ดาบสเอาความรู้สิ่งเหล่านี้ไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์เป็นครูบาอาจารย์สอนลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้านี่แหละถึงได้มีบารมียิ่งใหญ่อลังการในชาตินี้คือการปฏิบัติที่ขึ้นมาในครั้งนี้นั่นเองคือศึกษาเราเรียนกับปู่ดาบสเอาบารมีแต่กี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติของปู่ดาบสที่สั่งสอนอบรมมาเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์รู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เพียรต่อไปรู้แล้วจะได้ปฏิบัติเอาจิตที่บริสุทธิ์เอาสิ่งที่ดีงามที่เราสะสมเป็นเสบียงบุญเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์คือจิตของเราที่สูงส่งจิตของเราที่สะสมเป็นเสบียงบุญเอามารวมกันในชาตินี้ให้เป็นหนึ่งเดียวคือจิตว่างปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาโดยไม่คาดคิดทั้งทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศศักดิ์ศรีบารมีและการหลุดพ้นได้ดวงตาเห็นธรรมรู้อดีตชาติรู้อนาคตแต่การข้างหน้าเกิดขึ้นเพื่อจะได้เป็นกายสังขารของทวยเทพเทวดาต่อไปบุญใหญ่จะได้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างจะได้พบแสงสว่างธรรมะของพระองค์ส่งทางให้พบแสงสว่างคือความหลุดพ้นความสุขความเจริญและความสุขในจิตของเราที่ปฏิบัติได้คือความหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองคือโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นจิตวิญญาณให้ชดใช้เวรกรรมด้วยจิตว่างปล่อยวางและอโหสิกรรมหรือว่าจะเป็นสิ่งใดในบุญในกุศลแผ่ให้อุทิศให้แผ่กว้างไกลไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์หรือยังไม่มีโอกาสนั่นละแผ่ให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นในชีวิตของเราคือบุญกุศลที่มีบารมีปฏิบัติแผ่ให้สรรพสัตว์เหล่านั้นที่เป็นกรรมเป็นเวรหรือจะเป็นผู้ที่คิดดีทำดีก็จะยิ่งดีขึ้นยิ่งขึ้นไปจะมีแต่จิตที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันต่อไปคนที่เกลียดโกรธก็จะได้ให้โกรธหายเกลียดหายชังหรือหมดวาระเวรกรรมที่จะไปตามผังไขทางมันโดยวาระที่การอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเองคือการสิ้นสุดวาระการชดใช้นี่แหละคือการปฏิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์รับใช้นารายณ์วตารรับใช้ปู่อนันตนาคราชหรือจะเป็นปู่ศรีสุทโธปู่ทุกพระองค์ที่เป็นเจ้าของ เป็นผู้ที่รอคอยอยู่หรือจะเป็นองค์ดำแสงจันทราที่ท่านจุติลงมาเป็นพระอาจารย์วัชริโตในชาตินี้นี่แหละคือนารายวตารนั่นเองบุญใหญ่จะได้เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างคือจิตของเราในกายในใจของเรานั่นแหละคือบุญบุญใหญ่ของเราก็อยู่ในจิตจิตของเรานี่แหละจะสร้างบารมีให้เติบใหญ่ทั้งบารมีทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งเกียรติยศศักดิ์ศรีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์ก็คือเอามาใช้ในทางพุทธคุณนั่นเองคือบุญกุศลนี่แหละเป็นอิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้ปราบพวกมารปราบพวกพยาพยศทุกสิ่งทุกอย่างได้คือแผ่เมตตาให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบคาบแม้กระทั่งพญามารไม่ว่าจะเป็นจิตของเราเองที่ยังร่ำร้อนก็จะปราบจิตของเราด้วยตัวของเราเองด้วยใช้จิตกายวาจาใจของเราให้สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นในจิตของเราคือไม่มีสิ่งใดมาขัดมาขวางมันจะมาลายให้สิ้นไปด้วยการปฏิบัติด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั่นเองกายวาจาใจนั่นเองศีลกายวาจาใจนี่แหละจะเป็นใช้เป็นอาวุธที่ประเสริฐคือใช้ให้ถูกทั่วที่ถูกทางใช้ให้ถูกตามกฎตามธรรมะของพระองค์คือศีลห้าศีลแปดทุกสิ่งทุกอย่างเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เกิดผลต่อผู้สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือเกิดแก่ตัวเองหรือเกิดแก่ผู้ที่เป็นบิดามารดาที่รอคอยอยู่หรือจะเป็นสิ่งใดที่ผูกพันกันมาจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นสายญาณหรือจะเป็นสิ่งใดสรรพสัตว์ที่เลี้ยงดูที่จะเป็นสิ่งใดที่ผูกพันกันมาเขาจะได้อานิสงส์ผลบุญจากเราในการปฏิบัตินั่นเองจิตว่างปล่อยวางแล้วจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างจากการปฏิบัติรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในการหลุดพ้นตั้งใจปฏิบัติต่อไปวันนี้ปู่อาราดาดาบทมาบอกข่าวให้ทุกคนได้รู้ว่านี่นะคือโรงเรียนของเราโรงเรียนเก่าโรงเรียนแก่มาศึกษาเราเรียนคือเพิ่มเติมทิกทิกทิกทุกตุกโกจิกโรโมโกต้องกาจิกรกโมโกปาจิกรกโวทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้อีกเล็กน้อยเจ้าก็จะได้พ้นจากวิบากกรรมแล้วตั้งใจปฏิบัติไปศีลกายวาจาใจนั่นเอง